สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ เรานำเสนอบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนเลยค่ะทุกท่าน อยู่ในโครงการศุภาลัยป่าสักรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยถึง 90 ตารางเมตรค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 145 ตารางวานะคะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยก็กว้างนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ร่มรื่นแบบนี้เลยนะคะ พักผ่อนสบายๆค่ะทุกท่าน สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงเลยทีเดียวนะคะ ราคา 1,650,000 บาท 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น 2 ตัวค่ะ 1 ห้องโถงและมีห้องครัวด้วยนะคะ ทางด้านเจ้าของยังแถมเครื่องปรับอากาศให้ 4 ตัว ต่อเติมระเบียงด้านหลัง โรงจอดรถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ที่ดินด้านหลังกว้างติดลำน้ำนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมริมน้ำค่ะ กางเต็นท์ได้นะคะ และยังมีส่วนกลางอีกค่ะทุกท่าน ส่วนกลางนะคะมีสระว่ายน้ำ มินิมาร์ท สปายิม คาเฟ่ และร้านอาหารนะคะ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ 1,650,000 บาท พักผ่อนสบายซื้อไว้สำหรับทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ หรือจะปล่อยเช่าในระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปพักก็ได้เช่นกันนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อรูปนะคะ อยากให้เข้าไปชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ JK โนนะคะ สวัสดีค่ะ